มาขอเลข <laughs> กล้วยออกเครือคาต้นกลางต้น บ่เคยเห็นนะ
อากาศไม่ค่อยมีครับ
เออ เออ นี่ อันนี้เครือหนึ่ง
ต้นกล้วยของยายพ่วงเนี่ยออกลูกกลางต้นบ่มีบอกเราว่าฮัดเด้อ
เออ ผู้ใด บ่มีก็มาเอาเด้อพันธุ์มันนี่ <laughs> ออกหน่วยออกเครือกะคาด อันนี้
นั่นล่ะบอกยายพ่วงมาเอานอมัน
กลางต้นมันน่ะ จะเอาหน่อไปปลูกได้ดิ
ท่านออกเครือกลางลำต้น
อันนี้กล้วยหยังคะลุงตัวนี้ ตัวนี้กล้วยหยังสัน
เบิ่งเครื่องข้างบนน่ะนะ
มันแก่อะไรได้นี่
ฮะ
แก่อะไรเครือมัน
เออ
อ่ะตัวนี้คือออกแบบนี้แบบนี้เนาะ ขอหวยบ่
เอา มีโชคเป็นไห้ก็ได้
ขอโชคขอลาภแน่ <laughs>
เอาสักสามตัว
แสดงมาขอพันธุ์ไปปลูกอยู่บ้านนอกห้าได้ลุงนี่
แต่ว่า มันน้อยหมด
เออแล้วกล้วยนี่แซ่บดี
แล้วก็สมชื่อเป็นเล็บมือนางอย่างนั้นเนาะ
แม่นอยู่ เล็บมือนางเนาะมันก็เลยแบบ
แล้วลูกมันหลายถึงมานี่โอ้ลูกอ้อม
ผงชูรส ป้าบ่อยู่มีไผเก็บกิน ผักผงชูรส
เดี๋ยวบอกได้ละ นี่ยอดมันน่ะนะ นี่ยอดบ่